ทุกคนคะ เรามาดูผู้ถูกเลือก หก ประเภท และภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขา คุณเคยรู้สึกถึงการเรียกร้องที่ลึกซึ้ง และอธิบายความรู้สึกที่คุณถูกลิขิตมาเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าไหมคะ สิ่งที่มันอยู่เหนือความธรรมดาหรือไม่ ถ้าเป็นเช่นนั้น คุณอาจเป็นหนึ่งในคนที่ถูกเลือก บุคคลที่มีของขวัญที่ไม่เหมือนใคร และภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะเติมเต็มในคลิปวิดีโอนี้ วันนี้จะเริ่มต้นการเดินทางที่น่าดึงดูดใจผ่านผู้ที่ได้รับการคัดเลือก หก ประเภทค่ะ คลี่คลายความลึกลับของลักษณะของพวกเขา และผลกระทบอย่างลึกซึ้งที่พวกเขามีต่อโลก เรามาเตรียมพร้อมที่จะค้นพบผู้ตื่นขึ้น ผู้รักษา นักรบ ผู้ที่มีความสามารถในการคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ครูและผู้สร้างสะพาน และเส้นทางที่พันกันของพวกเขา คอยติดตามในขณะที่เราสำรวจความท้าทายที่พวกเขาเผชิญ ชัยชนะที่พวกเขาบรรลุ และวิธีที่คุณอาจเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มผู้เรียนแปลง ของกลุ่มผู้เปลี่ยนแปลงที่ไม่ธรรมดานี้เช่นกันค่ะ ผู้ตื่นขึ้น คุณรู้ไหมคะว่าโลกที่มักถูกปกคลุมไปด้วยม่านแห่งภาพลวงตา ผู้ตื่นขึ้นยืนเป็นสัญญาณแห่งความจริง ซึ่งเป็นตัวเร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้ง ด้วยสัญชาตญาณที่ไม่ธรรมดาค่ะ และความรู้สึกเห็นอกเห็นใจอย่างลึกซึ้ง ผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเหล่านี้ มีความสามารถโดยกำเนิดในการมองเห็นนอกผิวเผิน เพื่อเจาะผ่านชั้นของการปรับสภาพ และบรรทัดฐานทางสังคม ที่ทำให้บุคลิกติดอยู่ในสภาวะของการหลับ หลายทางจิตวิญญาณ ภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์ของผู้ปลุกคือการปลุกเร้าผู้อื่น จากการจำศีลที่มีอยู่ของพวกเขาค่ะ เมื่อจุดประกายความทรงจำของศักยภาพที่ไม่มีที่สิ้นสุด ที่อยู่เฉยๆภายในทุกจิตวิญญาณ ด้วยคำพูด การกระทำ และการปรากฏตัวเพียงอย่างเดียว พวกเขาท้าทายสภาพที่เป็นอยู่ เชิญชวนคนรอบข้างให้ตั้งคำถามกับความเชื่อที่มีมาช้านานค่ะ ทำลายกุญแจมือของการจำกัดรูปแบบความคิด และยอมรับความจริงอันสดใสของความเป็นอยู่ของพวกเขา คนที่ถูกเลือกเหล่านี้เป็นเสียงกระซิบของปัญญา กลางเสียง เอ็ดอึงแห่งความโกลาหล การสะกิดอย่างอ่อนโยนที่ปลุกเร้าจิตวิญญาณจากความพึงพอใจของมัน พวกเขาบรรลุสิ่งนี้ ไม่ใช่ด้วยการบังคับหรือการบีบบังคับนะคะ แต่ด้วยพลังของการสนทนาที่ลึกซึ้ง การแบ่งปันภูมิปัญญาโบราณและศูนย์รวมของหลักการที่พวกเขาพยายามปลุกผู้อื่น เส้นทางปลุกเป็นหนึ่งในการไตร่ตรองตนเองค่ะ ไตร่ตรองตนเองอย่างต่อเนื่อง และการเล่นแร่แปรธาตุภายใน เพราะพวกเขาเข้าใจดีว่าการนำทางผู้อื่นไปสู่แสงสว่าง พวกเขาต้องจุดไฟภายในตัวเองก่อนค่ะ พวกเขาเผชิญหน้ากับเงาของตัวเองอย่างไม่เกรงกลัว โดยยอมรับการทดลองและความยากลำบาก เป็นโอกาสสำหรับการเติบโตและการค้นพบตนเอง ผ่านกระบวนการการปลุกตัวเองอย่างต่อเนื่องนี้ พวกเขาปรับแต่งความสามารถในการทำหน้าที่ที่เป็นกระจกเงา สะท้อนความจริงอันสดใส ที่อยู่ภายในกลับไปยังผู้อื่นค่ะทุกคน ในโลกที่มักจะยึดติดกับสิ่งที่คุ้นเคย และสะดวกสบาย ปรากฏตัวของผู้ปลุกอาจทั้งไม่มั่นคงและเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้ง พวกเขาเป็นผู้ก่อกวนของสามัญตัวเร่งปฏิกิริยาของการเปลี่ยนแปลง ที่เชิญผู้อื่นให้ก้าวเข้าสู่สิ่งที่ไม่รู้จัก เพื่อโอบกอดความรู้สึกไม่สบายของการเติบโต และความเบิกบานใจของการตระหนักรู้ในตนเอง ทว่าการเดินทางของผู้ปลุกไม่ได้ปราศจากความท้าทาย พวกเขาอาจเผชิญกับการต่อต้านจากผู้กลัวแสงสว่างแห่งความจริง ผู้ที่ยึดติดกับภาพลวงตาที่กำหนดความเป็นจริงของพวกเขามานานแล้วค่ะ ผู้ปลุกต้องเรียนรู้ที่จะนำทางอุปสรรคเหล่านี้ด้วยความเห็นอกเห็นใจ และปัญญาโดยเข้าใจว่า เส้นทางการเดินของแต่ละคนจะแผ่ออกไปช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบของตนเองค่ะ ด้วยความมุ่งมั่นอย่างไม่เปลี่ยนแปลงต่อความจริงและความสามารถในการปลุกศักยภาพที่หลับไหล ในผู้อื่นผู้ตื่นขึ้นทำหน้าที่เป็นลางสังหรณ์ของยุคใหม่ ช่วงเวลาที่บุคคลทวงอำนาจกลับคืนมา ก้าวเข้าสู่ความถูกต้อง และมีส่วนทำให้มนุษยชาติตื่นขึ้นโดยรวม แล้วเจอกันในคลิปหน้า ครูทาร่า